จำ UBC ได้ไหมครับ จานแดงในตำนานเลยสำหรับผมในยุคนั้นนะฮะบ้านผมนะไม่มีจานแดงเว้ยใฝ่ฝันมากๆว่าวันหนึ่งอยากจะมีจานแดงเป็นของตัวเองให้ได้เพราะว่ามีความรู้สึกนะฮะว่าถ้าบ้านเรามีจานแดงเนี่ยมันจะรู้สึกแบบไฮโซเพราะว่ามันจะได้ดูช่องแปลกๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของจานแดงหรือว่า UBC ในตำนานเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันพร้อมแล้วลุยหมวกวัยรุ่นยุค90 by เพลินดีบ่งบอกความจ้าบในตัวคุณไอเทมที่วัยรุ่นยุค90 ทุกคนนั้นต้องมี290 บาทเท่านั้นทักเลย อยู่กับตัวยุ่งและช่องเพลินดีเช่นเคยครับและวันนี้เรื่องราวของจานแดงหรือว่า UBC ในตำนานเลยซึ่ง UBC เนี่ยเกิดจากบริษัทเคเบิลทีวี2เจ้าควบรวมกันนะครับโดยบริษัทแรกก็คือ IBC ครับหรือว่า International Broadcasting Corporation ครับซึ่งก่อตั้งในปีพ.ศ. 2532 โดยบริษัทนี้ IBC เนี่ยนะฮะก็เกิดจากความร่วมมือกันของ2บริษัทก็คือบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์เซอร์วิสแอนด์อินเวสเมนต์จำกัดของคุณทักษิณชินวัตรนะครับและบริษัท QV Wireless จำกัดของคุณวิลเลียมมอนสันครับนักธุรกิจชาวอเมริกันโดยช่องทางการให้บริการเนี่ยเขาจะใช้ระบบจานดาวเทียมเป็นหลักครับทำให้ในยุคนั้นเนี่ยเขาสามารถกระจายฐานลูกค้าได้ไวครับซึ่ง IBC ในตอนนั้นถือว่าเป็นผู้ให้บริการเคเบิลทีวีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยที่สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีช่องทีวีไหนทำได้มาก่อนนั่นก็คือมีช่องรายการที่หลากหลายรวมไปถึงการออกหนังสือให้กับสมาชิกครับที่จะมีเนื้อหาแนะนำจำหนังสือต่างๆเหล่านี้ได้ไหมครับคือเขาจะส่งไปหาสมาชิกแล้วมันก็จะมีบอกเลยนะฮะว่ารายการไหนเนี่ยมาเมื่อไหร่มีอะไรที่น่าดูบ้างบอกเวลาบอกช่องต่างๆแบบละเอียดยิบเลยและนอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์จากต่างประเทศมาแบบจัดเต็มครับอย่างเช่นการถ่ายทอดสดบาสเกตบอล NBA ถูกใจวัยรุ่นในยุคนั้นเป็นอย่างมากอันนี้คือเรื่องราวของ IBC นะครับและอย่างที่ผมบอกไปว่าเขายังมีอีกบริษัทหนึ่งที่มาร่วมก่อตั้ง UBC ก็คือบริษัท Universal Television Cable Network จำกัดหรือว่า UTV ครับในเครือของ TelecomAsia ที่ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2538 ที่ตอนแรกเนี่ยเข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดด้วยการลบข้อด้อยของ IBC ครับที่ส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมทำให้ไม่สามารถรับชมได้ตอนที่ฝนตกนะฮะคือหลายคนนะที่ติดจานดาวเทียมนะเวลาฝนตกเนี่ยมันจะดูยากหรือว่ามันอาจจะมีความซ่าๆกันบ้างเนาะโดยในตอนนั้นทาง UTV เนี่ยเขาจะใช้วิธีการส่งสัญญาณผ่านระบบ Fiber Optic ครับที่จะสามารถรับชมได้ในช่วงที่ฝนตกเลยคือมาผ่านสายเคเบิลเลยนะแต่ว่ามันก็ยังมีช่องโหว่อยู่นะครับเพราะว่าระบบไฟเบอร์ของ UTV ในตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะมันจะครอบคลุมอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเท่านั้นเองครับและ2บริษัทนี้เนี่ยก็แข่งกันอย่างดุเดือดมาโดยตลอดและทีนี้จากคู่แข่งในวงการเคเบิลทีวีทั้ง2บริษัทนี้เขามารวมกันได้ยังไงก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่0 บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือ2ทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ โดยปัจจัยที่ทำให้ทั้งสองบริษัทนั้นมารวมกันนั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในปีพ.ศ. 2540 แล้วครับทั้ง2บริษัทเนี่ยได้รับผลกระทบแบบเต็มๆเลยเพราะว่าอย่างที่เราไปในช่วงต้นนะครับว่านอกจากโทรทัศน์ช่องทั่วไปแล้วเนี่ยทั้ง IBC แล้วก็ UTV นั้นต่างก็มีคอนเทนต์จากต่างประเทศนะครับที่ใช้เป็นจุดเด่นของตัวเองแต่เมื่อเงินบาทมันลอยตัวขึ้นมาค่าใช้จ่ายในการประมูลคอนเทนต์ต่างๆจากต่างประเทศเข้ามาฉายในช่องตัวเองเนี่ยมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยมันเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวและเพื่อความอยู่รอดของบริษัทนะครับทั้ง IBC แล้วก็ UTV เนี่ยจึงตัดสินใจครับควบรวมกิจการกันในปีพ.ศ. 2541 กลายเป็นบริษัท United Broadcasting Corporation จำกัดหรือว่า UBC ซึ่งทำให้ฐานลูกค้านั้นเพิ่มมากขึ้นในทันทีแล้วครับเพราะทาง UBC เนี่ยสามารถนำข้อดีของระบบการส่งสัญญาณทั้ง2แบบอย่างที่ผมเล่าไปนะฮะคือผ่านดาวเทียมกับแบบเคเบิลเนี่ยเอาทั้ง2อย่างนี้มาเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าสามารถติดตั้งได้ตามที่ตัวเองนั้นสะดวกเรียกได้ว่าจากคู่แข่งเนี่ยพอมารวมกันปุ๊บมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับและในยุคนี้เองนะฮะที่ทาง UBC เนี่ยใช้จานดาวเทียมสีแดงเป็นอุปกรณ์เพื่อรับสัญญาณหลักทำให้คนไทยในยุคนั้นเนี่ยเรียกจานดาวเทียม UBC ติดปากกันเลยนะฮะว่าจานแดงเหมือนกับที่ผมเรียกเลยนะทีนี้พอผ่านกาลเวลามาในปัจจุบันนั้น UBC หายไปไหนเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ UBC นั้นเนี่ยดำเนินการมาได้ประมาณ8ปีนะครับช่วงนั้นทาง TelecomAsia เนี่ยก็มีการ rebranding ใหม่นะครับเป็น True Move นะพร้อมกับเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น True Corporation นะฮะแล้วก็เกิดการทำแผนธุรกิจใหม่คือการรวบรวมบริการต่างๆเข้ามาอยู่ภายใต้แบรนด์ของ True เลยทั้งโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตรวมไปถึงบริการเคเบิลทีวีนะครับก็เลยทำให้ในปีพ.ศ. 2549 ทาง True เนี่ยได้เข้ามาซื้อหุ้นของ UBC ด้วยมูลค่าสูงถึง 6,000 ล้านบาทจากผู้ถือหุ้นรายอื่นที่ถืออยู่ประมาณ 30% นะครับและเมื่อนำมารวมกับหุ้นที่ทาง True นั้นถืออยู่แล้วเนี่ยก็มีสัดส่วนทั้งหมด 70% แล้วก็มีการประกาศรับซื้อหุ้นจากผู้ที่ถือหุ้นรายย่อยเพิ่มเติมอีกด้วยเพื่อนำบริษัทออกจากตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น UBC-True ก่อนที่จะกลายเป็น TrueVision อย่างที่เรานั้นรู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองแหละครับเพื่อนๆล่ะครับติดจานแดงกันหรือเปล่าติด UBC กันไหมฮะชอบดูช่องไหนกันบ้างส่วนผมแล้วชอบ Animal Planet มัดจังก็ชอบนะชอบรายการไหนกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์เลย